Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผมพบกับพวกเราเช่นเคยผมกับรายการ Rakball Live ผมประจำวันอาทิตย์ที่ 28 เมษายนนะครับวันนี้กับผมป๊อกกี้ครับผม
เอาไปครับ
ครับผมวันนี้ต้องมีข่าวสารเยอะแยะนะและผมฟุตบอลเยอะนะเราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงมากมายนะก็เริ่มที่ผลฟุตบอลเลยดีกว่านะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมเมื่อคืนนี้มีเตะด้วยกันหลายคู่เลยนะก็เริ่มที่คู่แรกครับเป็นการเจอกันระหว่างนิวคาสเซิลกับลิเวอร์พูลนะครับผมก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ได้ครับคู่นี้ครับเพราะว่าเป็นทีมใหญ่ทั้งคู่ลิเวอร์พูลครับเมื่อวันที่ไร้ซัวเรส10
ใช่ครับ
นัดนะเป็นยังไงครับผลเมื่อคืนนี้
นะ โอ้ผลยอดเยี่ยม
เขาบอกว่าไม่มีซะดีกว่านะ <laughs> นะ
ขายดีกว่า
ขายดีกว่านะเพราะว่าลิเวอร์พูลนะครับเมื่อวานนี้ครับออกไปเยือนนิวคาสเซิลครับโชว์ฟอร์มเทพจริงๆนะก็ไล่ถล่มเจ้าบ้านครับนิวคาสเซิลไปถึง6-0ด้วยกันนะโอ้โหที่ว่าแบบผิดความคาดหมายนะเพราะว่าลิเวอร์พูลนั้นได้ประตูขึ้นนำตั้งแต่หัววันเลยตั้งแต่นาที
ใช่
3ครับจากแอคเกอร์นะจากนั้นก็เป็นทางของจอร์แดนเดอร์สันนะก็มายิงให้นำ 2-0 แต่แล้วครึ่งหลังก็เป็นสเตอร์ริดจ์นะมาบวก2ลูกด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นทางด้านของบอรินี่นะแล้วก็มาปิดท้ายที่แอคเกอร์เจน
แฮนเดอร์สัน
แอนเดอร์สันคนเดิมนะก็ทำให้ทางด้านของลิเวอร์พูลครับก็เก็บ3แต้มครับเอาชนะนิวคาสเซิลเจ้าบ้านไป6-0นะนิวคาสเซิลก็อาการล่อแร่เหมือนกันนะครับทีมนี้นะก็ต้องลุ้นหนีตกชั้นอยู่เหมือนกันนะ
ใช่
สำหรับฟอร์มของนิวคาสเซิล แล้วก็มาที่คู่หนึ่งนะครับผมก็เป็นการเจอกันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับพบกับด้านของเวสต์แฮมนั่นเองนะ
วันนี้คุมหัวค่ำ
ใช่นะครับผมแมนซิตี้นะผมก็ได้ประตูขึ้นนำก่อนเลยครับจากคุณอังเกโลครับในนาทีที่ 28 นะครับผมจากนั้นนะครับครึ่งหลังนะผมก็เป็นหน้าของยายาตุเล่นะมาบวกประตูที่ 2 ให้แมนซิตี้นำห่าง 2-0 นะในที่ 83 แล้วก็ทางด้านของเวสต์แฮมนั้นก็ได้ประตูปลอบใจ1ลูกครับจากแอนดี้คาโลนะได้ประตูจากลอดดาบด้วย
อ่า ยิงสวยด้วยลูกนี้
ลอดดาบลูกน่าเกลียดมากเลย <laughs> นะก็ทำให้ทางด้านของแมนซิตี้ครับเอาชนะเวสต์แฮมไป2-1ครับก็เก็บ3แต้มเป็นรองจ่าฝูงต่อไปนะครับสำหรับแมนซิตี้ แล้วก็อีกคู่นึงครับคู่นี้สุดมันมากครับก็คือทางด้านของวีแกนพบกับสเปอร์ครับอีกทีมนี้ต้องการหนีการตกชั้นนะต้องการหลุดพ้นจากโซนตกชั้นแล้วก็อีกทีมหนึ่งต้องการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้านะ
อืม
ก็เป็นทางด้านของทีมเยือนครับสเปอร์นั้นได้ประตูขึ้นนำครับตั้งแต่ในนาทีที่9ครับจากทางด้านของแกเรตเบลนะจากผู้รักษาประตูแหละยิงอัดแกเรตเบลเข้าไปนะเฟ้อฟ้ามากนะลูกนี้หลังจากนั้นนะครับผมก็ดีใจได้2นาทีครับเป็นวีแกนมาตีเสมอได้สำเร็จนะครับจากทางของเอเมอร์สันน้อยบอยนะครับผมในนาทีที่11นะจากนั้นครึ่งหลังนะครับผมก็เป็นทางด้านของวีแกนเนี่ยแหละครับผมมาตีเสมอมาขึ้นนำสเปอร์
อ่า
2-1นะครับผมเกมนั้นสนุกสุดมันมากนะแล้วก็วีแกนนั้นทำท่าจะชนะแล้วแต่สุดท้ายแล้วครับก็เป็นฮีโร่ครับเอเมอร์สันบอยนะครับผมมาทำเข้าประตูตัวเองนะในที่ 89 นะ
สุดๆเลย
ใช่ครับก็ให้สเปอร์นั้นตีเสมอเป็น 2-2 แล้วก็สเปอร์ก็มีโอกาสที่จะชนะด้วยนะ ในลูกฟรีคิกนะจังหวะสุดท้ายก่อนที่จะหมดเวลานะก็แบ่งกันไปคนละ1แต้มครับวิแกนก็เสมอสเปอร์ไป2-2ครับสเปอร์ก็อยู่อันดับที่5ต่อไปนะแต้มเท่าเชลซีครับแต่ก็ลูกได้เสียเป็นรองนะแล้วก็แข่งมากกว่า1นัดด้วยนะต้องรอดูเชลซีกับสวอนซีคืนนี้นะว่าจะเป็นอย่างไรครับ
อ่า
แล้วก็มาที่คู่อื่นนะครับผมก็มีทางด้านของสโต๊กซิตี้ครับเอาชนะนอริชไป1-0ครับเซาท์แฮมป์ตันนะครับผมก็แพ้เวสต์บรอมไป0-3ครับผมแล้วก็
คู่นี้นี่ ฝั่งละแดงเนี่ยคู่เซาแธมป์ตัน
ได้เกมเดือดมาก
เกมเดือด
นะใช่ผมแล้วก็เอเวอร์ตันครับเอาชนะฟูแล่มไป1-0นะครับมาฟอร์มก็กำลังดีอยู่ครับสำหรับเอเวอร์ตัน แล้วก็มาที่ลาลิก้าสเปนบ้างครับสำหรับ2ทีมยักษ์ใหญ่ที่อกหักมาในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดแรกนะพ่ายแพ้มาครับนัดนี้ครับก็เริ่มที่ฝั่งของเรอัลมาดริดก่อนนะครับก็เมื่อวานนี้ครับทำศึกแอตเลติโกนะ พบกับเรื่องของแอตเลติโกมาดริดนั่นเองนะ
บิ๊กแมตช์
บิ๊กแมตช์เลยนะครับผมก็ออกไปเยือนทางของแอตเลติโกมาดริดครับก็เป็นทางของเจ้าบ้านครับแอตเลติโกมาดริดนั้นได้ประตูขึ้นนำก่อนเลยครับจากทางของฟันกาวครับในนาทีที่4นะฟอร์มมาอย่างดีมากเลยนะแต่แล้วนะครับผมก็เรียกว่าไงเกมมันอาจจะไม่หนุกนะก็เลยให้เสมอกันไปนะก็เป็นการทำเข้าตัวเองนะของทางของงวนฟานตอเรสนะของแอตเลติโกมาดริดนะก็ทำให้เรอัลมาดริดนั้น
บิ๊กแมตช์
ตีเสมอครับเป็น1-1เสร็จแล้วครับในที่63ครับก็เป็นทางของอังเคิลดิมาเดียนะมายิงประตูชัยให้เรอัลมาดริดนั้นเอาชนะแอตเลติโกมาดริดไป2-1ครับก็เก็บ3แต้มเป็นรองจ่าฝูงต่อไปนะสำหรับคู่นี้ ก็อีกคู่หนึ่งนะครับผมก็เป็นการเจอกันระหว่าง บาร์เซโลนาครับออกไปเยือนทางของแอตเลติกบิลบาวนะครับผมก็เป็นทางของบิลบาวครับได้ประตูขึ้นนำแต่นาทีที่27นะครับผมก่อนที่ครึ่งหลังครับจะเปลี่ยนเมสซี่ลงมาก็ได้เรื่องเลยผมก็มายิงตีเสมอให้กับบาร์ซ่าครับเป็น1-1เสร็จแล้วครับก็เป็นหน้าของอเล็กซิสซันเชสนะผมก็มายิงให้บาร์ซ่านั้นขึ้นนำ2-1แล้วเกมทำท่าจะเป็นชัยชนะของบาร์ซ่าแล้วนะก็มาโดนยิงทดเจ็บอย่างสวยงามมากนะลูกนี้ครับแอตเลติกบิลบาวนั้นมายิงทดเจ็บนะก็ทำให้แบ่งแต้มกันไปครับเสมอกันไป2-2นะผมบาร์ซ่าก็ยังเป็นจ่าฝูงอยู่นะก็ไม่น่าพลาดหรอกในการคว้าแชมป์นะเพราะว่ายังห่างถึง11แต้มแล้วก็โปรแกรมแข่งนั้นเหลืออีก4นัดไม่น่าพลาดนัดหน้าชนะก็แชมป์แล้วนะสำหรับบาร์เซโลนานะครับ
ไม่น่าว่าแบบ
แล้วก็มาคู่อื่นนะครับผมก็มีทางด้านของ ซาราโกซ่านะผมก็เอาชนะทางของมาโยกาไป3-2ผมเลบันเต้นะครับผมก็แพ้ทางของเซลตาบิโกไป0-1นะครับแล้วก็มีบุนเดสลีกาเยอรมันครับวันนี้ครับไบเยิร์นมิวนิกครับแชมป์นะครับปีนี้นะเมื่อวานนี้ก็เอาชนะ ทางด้านของ ไฟบวกไป1-0นะเป็นประตูโทน
ไฟบวก ก็เบาๆจาก
ใช่เขาบอกสำรองลงเยอะด้วยนะก็ยังชนะนะ
สำรอง จากตัวสำรอง
1-0 นะครับส่วนคู่อื่นครับผมก็เป็นทางของดุสเซลดอร์ฟนะครับผมก็แพ้ทางของดอร์ทมุนด์ไป1-2นะครับผมนี่ก็ยังแรงจริงครับดอร์ทมุนด์แล้วก็โวล์ฟบวกครับผมก็เอาชนะทางของกัตบักไป3-1นะครับผมแล้วก็เอาบวกครับผมก็เอาชนะสตุตการ์ดไป1-0ครับเลเวอร์คูเซ่นครับเอาชนะเบเมนไป1-0ครับคอฟเฟนไฮครับเอาชนะทางของเนิร์นแบร์กไป 2-1ครับผมแล้วก็มีกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับผมก็เป็นการเจอกันระหว่างนาโปลีกับเปสคาร่าผมก็เป็นทางด้านของนาโปลีนะเอาชนะเปสคาร่าไปได้3-0ครับเปสคาร่าก็ทำท่าจะต้องมีสิทธิ์ตกชั้นสูงแล้วล่ะนะน้องใหม่นะครับผมแล้วก็แอตแลนตานะครับผมก็เสมอกับนาโบโลญญาไป1-1ครับผมแล้วก็กายาลีครับแพ้ทางด้านของอูเนเซ่ไป0-1นะครับก็มีไทยพรีเมียร์ลีก4คู่ด้วยกันครับเมื่อวานนี้แบงคอกเอาชนะพัทยาครับนัดแรกนะเอาชนะได้แล้วครับแบงคอกชนะพัทยาไป4-0ครับเมืองทองยังร้อนแรงครับเอาชนะเชียงรายไป2-1ครับสงขลาผมก็เสมอกับสมุทรสงครามไป1-1แล้วก็บุรีรัมย์ก็ยังร้อนแรงเช่นเดียวกันครับเอาชนะอินซีเพื่อนตำรวจไป3-1ด้วยกันครับ
อ่า บุรีรัมย์เนี่ยก็ขึ้นเป็นรองจ่าฝูง
ใช่นะตอนนี้เพราะต้อง
ส่วนเมืองทองก็นำจ่าฝูงอยู่
ใช่ฮะแต่บุรีรัมย์ก็ต้องรอดูคู่สุพรรณในวันนี้ที่พบกับชลบุรีถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์มากนะต้องติดตามดูกันเลยนะอ่ะมาที่ข่าวสารของเราวันนี้มีอะไรอัปเดตบ้างครับผม
ใช่ ของผมก็นี่เลยสื่ออังกฤษก็ออกมาฟันธงแล้วแข่งยอดเยี่ยมแห่งปีในปีเนี้ย
อ๋อที่จะตัดสินกันในคืนนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่
ว่าตอนแรกมีข่าวออกมามีทั้งเกเรตเบลฟานเพอร์ซี่ซัวเรสอาซามาต้าใช่ไหมแล้วก็เต็งๆกันเป็นทางด้านของเกเรตเบลกับฟานเพอร์ซี่ที่ว่าเป็นตัวเต็ง
อ่า อ่า แต่สื่อเนี่ยเอามาฟันธงบอกว่าเป็นของเกเรเบลแน่
อ๋อเดอะซันออกมาแฉแล้ว
ใช่
ก็เกเรตเบลคว้าแน่นอน
ขวาแน่นอนเพราะลงสนามปุ๊บยิงลงสนามปุ๊บยิง
เมื่อวานเขาถือว่าเขาทำมีส่วนมีผลสองลูกนั้นเป็นทีเด็ดของเขาเลยนะ
ใช่เพราะทั้งเกมถ้าเกมไหนสเปอร์ไม่มีเกเรตเบลเนี่ยรู้สึกว่ามันไปไม่ได้นะ
ใช่จริงๆเหมือนขาดอะไรไปเลยจริงๆนะเมื่อวานนี้นะก็ทำให้สื่อต่างประเทศก็ออกมาฟันธงนะครับว่า
ใช่ อ่า
ฤดูกาลนี้ เกเรตเบลคว้าไปแน่นอน
แน่นอน
นะก็บอกว่าถ้าคว้าก็ถือว่าเป็นครั้งที่สองของเจ้าตัวใช่ไหม
ใช่
นะก็ถือว่าอย่างไงก็ต้องติดตามดูว่าจะจริงหรือไม่เขาบอกว่าคว้า2รางวัลเลยใช่ไหมทั้งดาวรุ่งด้วย
อืม
นะโหจะคนเดียวเหมาหมดเลยนะดูดิที่ว่า
ฟอร์มดีฟอร์มดี
จะชนะฟานเพอร์ซี่ได้หรือเปล่าใครยอดเยี่ยมที่ว่าน่าจะได้อีกคนหนึ่งนะเต็งหนึ่งในวันนี้นะครับ
อ่า ก็ต้องรอดูกัน แล้วก็มาข่าวต่อมาก็ข้ามไปทางฝั่งฝรั่งเศสมั่งก็เป็นทางด้านปารีสนะครับตอนนี้ก็มีข่าวว่าจะปลดอันเช่เนี่ย
ครับผม อืม
อันเช่เนี่ยจะออกจากปารีสอาจจะไปอยู่ปืนหรือแมนซิตี้
อืม อ๋อ มีข่าวเชื่อมโยงกันเยอะแยะมากนะแปลว่าเจ้าตัวจะทำผลงานคว้าแชมป์นะมีสิทธิ์สูงแล้วครับที่จะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ของทั้ง
อ่า ใช่ ใช่ แต่ว่าบอลรายการอื่นก็ไม่หมดลุ้นหมดละ
นะก็ได้แชมป์ลีกช่วยเดียวนะเปเช่
อ่า ก็เหลือ ลีกถ้วยเดียว
ก็เขาบอกว่าเหมือน
ก็เป็นรอบ19ปีถ้าได้แชมป์
ก็บอกว่าเหมือนเป็นมีข่าวเชื่อมโยงกับทางของเวนเกอร์ด้วยแหละ
ใช่
นะว่า
แล้วปารีสเนี่ยก็สนเวนเกอร์ ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยก็สนอันเช่
ก็ว่าจะเป็นการสลับขั้วกันหรือเปล่านะผมว่าถ้ามีการสลับขั้วกันจริงนะก็น่าสนใจเหมือนกันนะถ้าเชลซีมาคุมทางด้านของอาร์เซนอลนะว่าเชลซีนั้นบอลนั้นเขาทะลุทะลวงอยู่แล้วตั้งแต่สมัยคุมเชลซีคุมเอซีมิลานนะบอลบุกเขาใช้ได้เลยล่ะนะแล้วยิ่งถ้ามาได้คุมกำลังอย่างอาร์เซนอลผมว่า
อ่า อ่า ใช่
น่าหนุกนะ
อืม
ก็ต้องรอดูนะ
ต้องรอดู
<laughs> ว่าจะเป็นยังไงจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหรือไม่นะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ
อ่าแล้วก็มาต่อกันที่ข่าวก็เป็นข้ามไปทางแถบอเมริกาใต้ ก็นี่เลยซูเปอร์สตาร์ของทีมชาติบราซิลเนย์มาร์
คนนี้ซุปเปอร์สตาร์จริงๆ
ตอนนี้ก็ ตอนนี้สื่อก็ออกมา บอกว่าเจ้าตัวเนี่ยปัดต่อสัญญากับทีมซานโตส ตอนนี้ก็เลยทำให้หลายๆทีมเนี่ย ตาวาว
นะตาลุกวาวโดยเฉพาะทีมดังของสเปน
ตาลุกวาวเลย บาร์เซโลนาเรอัลมาดริด
เรอัลมาดริดเลยนะ
จ้องเลย
แต่เขาก็เต็งหนึ่งก็คงเป็นบาร์ซ่าอยู่แล้วเพราะว่ามีสื่อออกมาก่อนหน้านี้ว่าเจ้าตัวนั้น
อยากได้ ใช่
จะไปติดต่อไปพูดคุยกับบาร์ซ่าในเดือนกรกฎาคมนี้ด้วย
อ่า
นะเดี๋ยวก็ต้องดูนะว่าทางพูดง่ายๆนะย้ายแน่แต่จะไปอยู่ทีมไหนเท่านั้นเอง
ใช่
นะจะอาจจะพลิกล็อกมาอยู่ในอังกฤษหรือเปล่านะยังไงก็ต้องรอดู
อ่า ต้องดูที่ข้อเสนอของแต่ละทีมด้วย
ใช่นะไม่แน่เต็งๆบาร์ซ่าทีมอื่นคว้าไปก็ได้นะ
อ่า
หมดยังครับของคุณปีเตอร์
ของผมหมดละ
หมดแล้วนะมาที่ข่าวของผมบ้างครับก็เป็นข่าวของเชลซีบ้างนะครับผมหลังจากที่มีข่าวนะออกมานะครับว่าทางของเชลซีนั้นเตรียมที่จะคว้าทางของชูเล่นะภายในสัปดาห์นี้แล้วนะของเลเวอร์คูเซ่นนะครับผมแต่ก็มีการหยุดชะงักซะอย่างนั้นนะเพราะว่า
ให้ยังไง
ในข้อตกลงเนี่ยเขาบอกว่าทางด้านของเชลซีเนี่ยที่จะคว้าชูเล่เนี่ยพร้อมเงินนะแล้วก็ให้ทางด้านของเดอบุนนะครับผมมาทีมที่
เดบุนยืมตัว
ให้เบเมนยืมตัวเนี่ยนะมาให้ทางด้านของเลเวอร์เนี่ยยืมตัวด้วยนะแล้วก็ให้เงินด้วยนะแล้วก็คว้าชูเล่มาแต่ปรากฏว่าทางด้านเจ้าตัวครับเดอบุนเองนั้นเขาบอกว่าไม่อยากย้ายไปทางของเลเวอร์คูเซ่นนะผมอยากย้ายไปทางดอร์ทมุนด์มากกว่าเพราะว่าดอร์ทมุนด์นั้นยื่นข้อเสนอมา13ล้านปอนด์ในการซื้อตัวเขาด้วยนะก็เลยบอกว่าไม่อยากย้ายทีมแบบยืมตัวอยากย้ายก็คือย้ายขาดไปเลยในการซื้อตัวนะโอ้โหนะก็เลยทำให้
อ่า อ่า แล้วทีนี้ชูเล่ก็
การ ก็โดยการหยุดชะงักไปเลยนะไม่รู้จะเอาคนอื่นมาต่อรองอีกหรือเปล่านะก็ทำให้การ
หรือว่าจะเพิ่มเงิน
เอาตัวชูเล่นะ
อ่า
อันนี้ก็ต้องรอดูนะว่าจะได้หรือไม่นะแต่สำหรับผมแล้วได้ไม่ได้ไม่ว่ากันนะปีกเยอะแล้วอยู่สิโอ้ชูเล่เอามาอยู่
โอ้เอานี่ดาวิดหลุยส์เป็นปีกก็พอแล้ว
มีเยอะแยะเล่นได้นะจริงๆนะเพราะว่าผมกลัวอย่างนะเตะเยอรมันมาเล่นในอังกฤษเนี่ย
คนอื่นไม่ต้องแล้ว
ไม่ค่อยประสบความสำเร็จไง
ใช่
นะมันน่ากลัวตรง
มันต้องอังกฤษไปเยอรมัน
<laughs> มันน่ากลัวตรงนี้แหละนะยังไงก็ต้องรอดูกันได้ไม่ได้ไม่ซีเรียสนะแต่คนนี้ครับไม่ได้ซีเรียสมากนะเพราะว่ามีข่าวออกมาเยอะแยะมากมายครับเป็นลือรายวันแต่ก็เป็นมูลเหตุที่แบบว่าน่าเชื่อถือได้เยอะขึ้นนะผมก็เป็นหน้าของมูรินโญ่เองนะผมก่อนหลังจากที่มีข่าวมาครับว่าจะมาคุมเชลซีในฤดูกาลหน้านะก็ล่าสุดนะผมก็มีข่าวนะครับมี มีสื่อครับทางท่านของเยอรมันครับก็ออกมาเปิดเผยครับว่ามูรินโญ่นั้นมีการหลุดปากครับเกริ่นๆกับทางของจูแพเกตนะครับผมเจเกนคล็อป
อ่า
นะกุนซือของดอร์ทมุนด์นะครับผมมีการพูดคุยว่าเนี่ยฤดูกาลหน้าเนี่ยเขาจะไปคุมเชลซีแล้วนะยังไงก็ถ้าได้เจอกันในแชมเปี้ยนลีกหรือยังไงเนี่ยดวลกันใหม่ได้อะไรประมาณนี้นะก็ออกปากหลุดมาสักขนาดนี้แล้วนะก็ทำให้แฟนสิงห์บลูนั้นยิ้มได้แล้วสงสัยมีมูลเหตุมาจริงนะ
โอ้นี้แฟนชุดขาวก็เศร้าเลย
เพราะว่าแฟนชุดขาวนั้นก็มีสิทธิ์ที่อำลาแน่นอนครับมูรินโญ่เพราะว่ามีข่าวว่านักเตะหลายคนนั้นก็แอนตี้มูรินโญ่เหมือนกันนะตอนนี้อ่ะยังไงก็ต้องติดตามดูนะครับว่ามูรินโญ่นั้นจะมาเชลซีหรือไม่แล้วก็ถือว่าเป็นข่าวรายวันที่ทำให้แฟนสิงห์นั้นก็ยิ้มได้แหละนะถ้ามูรินโญ่กลับมาจริงๆก็ถือว่ามาปฏิวัติทีมใหม่เนี่ยสำหรับเชลซีนะเพราะว่า ทุกคนรอคอย <laughs> มาปิดท้ายที่โปรแกรมครับวันนี้มีเตะเยอะแยะมากมายครับคร่าวๆครับก็มีพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ3คู่เป็น3คู่ที่น่าสนใจครับเรดดิ้งควีนพาร์คครับเวลาทุ่มครึ่งครับคู่นี้ถ้าใครชนะนะครับผมอีกทีมหนึ่งแพ้ตกรอบทันทีตกชั้นเลยนะ
อ่ะ วันนี้ก็ยังเยอะเหมือนเดิมไหม ตกชั้นทันที
ใช่ครับทีมใดทีมหนึ่งแพ้นี่ตกชั้นเลยนะครับแล้วก็อีกคู่ครับเชลซีครับพบสวอนซีคู่นี้ก็สนุกนะครับผมแล้วก็บิ๊กแมตช์ครับอาร์เซนอลพบแมนยูครับเวลา 4 ทุ่มนะครับผมก็ช่อง 3 ถ่ายทอดสดด้วยนะแล้วก็มีลาลิก้าสเปนครับหลายๆคู่ก็ติดตามชมได้ครับก็เริ่มตั้งแต่ 5 โมงเย็นเลยนะแล้วก็มี 2 ทุ่มแล้วก็มีกาโชซีไออิตาลีครับคู่บิ๊กแมตช์ก็น่าจะเป็นยูเว่กับโตริโน่ครับยูเว่ชนะก็มีสิทธิ์คว้าแชมป์แล้วนะสำหรับกาโชซีไออิตาลีแล้วก็มีไทยพรีเมียร์ลีกครับผมมีที่สำคัญสำคัญครับชัยนาทพบบีซีเทโรแล้วผมสุพรรณพบชลบุรีนะครับผมแล้วก็บางกอกกล๊าสพบอาร์มี่ครับ TOT SC พบราชบุรีครับทุกคู่เวลา 6 โมงเย็นนะครับอ่ะยังไงวันนี้ก็คงหมดเวลาของเราสองคนแล้วนะครับผมอย่าลืมติดตามข่าวสารเราได้ที่เว็บไซต์ Rakball .net แล้วก็เพียงแค่แชร์ข่าวของเราครับก็รับเสื้อยืดเท่ๆนี่อย่างนี้ครับไปใส่ฟรีๆเลยนะครับผมยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกับเราสองคนได้ใหม่เช่นเคยกับรายการรักบอล
ครับบอล
ไลฟ์สวัสดีครับ
ไลฟ์สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man. Keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.